ครับเนาะนะครับ ปิดตานางพรายนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนาะก็ที่ให้ดูนะครับเนาะก็เปรียบเทียบกันก่อนนะครับ นี่นะอันนี้ก็ เขาถ่ายดูนะครับก็ดูเนื้อหาก่อนนะคุณพี่นะครับ นี่นะ ทรงน่าจะผสมผงพายนะครับเนาะผสมผงพายกับว่านนะคุณพี่นะดำๆนะครับผม อันนี้เป็นภาพถ่ายสดนะครับนะที่เขาถ่ายกับกล้องนะนี่นะครับ ก็พระนะครับเนาะปั้นมือนะคุณพี่นะครับปั้นมือนะครับเหมือนหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์ปั้นนะครับเนาะ ปั้นมือก็ดูศิลปะนะถ้าแนวทรงปั้นมือนะครับผมนี่นะครับ นี่นะก็พระนะครับอุ้ย นี่นะครับสร้างปี16นะครับปิดตานางพรายนะครับสร้างปี2516นะครับผม ทำจากผงพายกุมารเข้มข้นนะครับปั้นด้วยมือนะครับมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ2516นะก็โอเคนะครับเรามาดู